ไปดูที่ต่างประเทศกันบ้างนะครับที่สิงคโปร์ครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการริเริ่มทดสอบรถแท็กซี่ไร้คนขับล่าสุดเกิดอุบัติเหตุระหว่างการทดสอบทำให้มีผู้บาดเจ็บ 2 คนครับ นูโตโนมีนะครับบริษัทผู้ให้บริการรถแท็กซี่ไร้คนขับในประเทศสิงคโปร์นะครับเปิดเผยครับว่าระหว่างการทดสอบการให้บริการที่ประเทศสิงคโปร์นะครับได้เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกับรถบรรทุกขนาดเล็กบริเวณริมถนนในย่านวันนอร์ททำให้วิศวกร 2 คนที่นั่งในรถไปด้วยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ขณะที่โฆษกของนูโตโนมีนะครับบอกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือความคาดหมายและหนึ่งแนวคิดเกี่ยวกับการทดสอบของบริษัทคือการเรียนรู้จากข้อผิดพลาด ทั้งนี้เทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับเป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบันนะครับบรรดาผู้ผลิตรถยนต์หลายค่าย ต่างก็เร่งพัฒนาเทคโนโลยีดังกล่าวเพื่อตอบสนองต่อความต้องการใช้งานในอนาคต สำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนเปิดเผยข้อมูลการขยายตัวของเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่ 3 นะครับว่าขยายตัวคงที่ที่ 6.7% ซึ่งเป็นสัญญาณแสดงให้เห็นถึงเสถียรภาพความมั่นคงและมีคุณภาพนะครับ โดยตัวเลขดังกล่าวเป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลปักกิ่งต้องการให้เศรษฐกิจขยายตัวอยู่ที่ 6.5-7% ในปีนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนเตือนนะครับว่าการพึ่งพาการปล่อยสินเชื่อมากเกินไปจะเพิ่มความเสี่ยงทางการเงินพร้อมกับเน้นย้ำว่าการพัฒนาเศรษฐกิจยังอยู่ในช่วงปรับปรุงและเปลี่ยนผ่านอย่างสำคัญความไม่แน่นอนของปัจจัยเศรษฐกิจทั้งภายในและภายนอกยังมีอยู่ครับ ยอดขายสินค้าหรูในร้านเบอร์เบอรี่นะครับพุ่งสูงขึ้นหลังจากนักท่องเที่ยวแห่มาช้อปปิ้งในอังกฤษเพิ่มขึ้นจากค่าเงินปอนด์ที่อ่อนค่าลง อันเป็นผลมาจากการโหวตเบร็กซิตนะครับโดยยอดขายสินค้าในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นเกือบ1 ใน 3 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยเงินปอนด์อ่อนค่าลงต่ำสุดในรอบเกือบ 31 ปีนับตั้งแต่มีการลงประชามติให้อังกฤษแยกตัวออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยเหตุดังกล่าวนะครับทำให้นักท่องเที่ยวทั้งสหรัฐและจีนนิยมเดินทางมาซื้อสินค้าหรูในอังกฤษเพิ่มขึ้น โดยร้านเบอร์เบอรี่คาดว่าผลกำไรสุทธิของร้านนับตั้งแต่กันยายนปีนี้จนถึงเดือนมีนาคมปีหน้าจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่125ล้านปอนด์หรือประมาณ 5,400 ล้านบาทครับ